แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องพังหางดีนะคะ ตาพริกจะพา แม่หางดีมิ่งมงคลออกจากคอก ไปแล้ว มาแล้ววิ่งจันเลย เอา ไป ไปเลยครับ ไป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 กับพ่อเลย ไปเร็วๆครับ ไป เอาเข้าไปอีกแล้ว เอาไปตามพ่อเลย เอา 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 ทำอะไรครับ มาปอกออก เอา มิ่งครับ มิ่ง ทำอะไร เอา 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 ไปไปไป ไปเลย ไปเลยลูก ไปเลย ไป ไปครับ ไปไป ขยับออกจาก บ้านจะไปอยู่ที่เก่านะ จะเอาไปอยู่ที่เก่า พอเอาไป เอาน้ำเอาอะไรให้กินเสร็จ สายๆก็จะเอาเข้ามาเหมือนเดิม หญ้าไม่มีหรอกครับ เขายังไปหามาอยู่ พ่ออ้วนพ่อเปาเขาไปหาอยู่ครับ หาหญ้าอยู่ครับ ไปไปไปเอา เอา เอา ทำอะไรครับ ทำอะไร วิ่งจันเลย เอาวิ่งจันเลย ถูแล้ว ถูต้นไม้ก่อน ผมก็ทำเหมือนแม่ผมนั่นแหละ ผมก็เลียนแบบแม่ผม มันแม่นหิวน้ำเหรอตี้ เอา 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 ตัวป่วน เดินเล่นแล้วตัวป่วน เอา เดินเข้าป่าแล้วครับผม เดินเข้าป่าแล้ว เอา ได้ยินเสียงหมา เอา เอา กลัวเสียง ดู ดู ทำอะไรมิ่ง ทำอะไร โอ้ ท่อน้ำ ก็จะให้กินหญ้าแถวหน้าบ้านก่อน ดูพ่อมิ่ง ทำอะไรครับมิ่ง ทำอะไร นี่ นี่ ผมก็ทำเหมือนแม่ผมนั่นแหละ เอา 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 เออ ทำเหมือนแม่เลย เอา เอา ผมจะกินหญ้าเหมือนแม่นะครับ นั่น นั่น <laughs> แข็งแรงมากครับ ผมแข็งแรงมากครับ ดึงหญ้าเหมือนแม่เลย เอา เอา 2-3 วันได้ออกมากินที แม่หางดี ตาพริกบอกว่าอยากเอาไปที่สนามบินเหมือนเก่า ก็ไม่มีปัญญาจะเอาไปหรอก เขาไม่ให้ออกไป ก็ได้ไปกินหญ้า มิ่งครับมิ่ง เอา เอา มาแล้วมาแล้วเอา มาแล้วครับ นั่น เอาวิ่งแจ้นเลยเอา ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ จะกินหญ้าแล้วครับจะติดคอ ฟันผมยังไม่ยาวกินยังไม่ได้นะครับ ระวังหญ้าติดคอ นั่น นั่น เอา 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 เอาดึงเหมือนแม่สิครับดึง ทำเลยทำเหมือนแม่เลย นั่น สนุกมากไหมครับ ออกจากดินมาหาหญ้าเอา สนุกมากเลยครับ ทำเหมือนแม่เอา วิ่งแล้ววิ่งแล้วไปไหนครับ ปล่อยให้กินหญ้าไปก่อน นั่น เอาบุกเข้าไป บุกไปไหนครับ สัญชาตญาณ ที่อยู่กับป่า มาอยู่บ้าน เข้าไปแล้ว มิ่ง เข้าไปแล้วบุกเข้าไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว หญ้าท่วมแล้ว มิ่ง หญ้าท่วมหลังแล้วครับ นะครับ ผมทำอะไรครับ ผมจะหากินหญ้าเลยครับ ไปแล้ว สนุกมากเลยครับ ได้เดินกลับเข้าป่า เอา ถ้าไปปล่อยป่าเพชรคงจะหาตัวไม่เห็นหรอก ป่าเพชรเขาสูง ไปแล้ว ครับผมทำอะไรครับ กินไม้เหรอนั่น กินไม่ได้นะครับ เอาออกเลยครับ เอาไม้ออกเลยครับ เอาออก นั่น นั่น บุกป่ามาทำไม กลับไป กลับไปครับ กลับไป เอา เอา หากินหญ้า หากินไม้ ทำอะไรครับ ผมทำไมครับเนี่ย ผมทำอะไรครับเนี่ย โอ้ย สนุกมากเลยผม ผมสนุกมากเลยครับแม่ นี่ นี่ ผมได้เข้าป่านะครับ สนุกมากเลย วิ่งแล้ว จั่นเลย มิ่งครับ สนุกไหมครับ สนุกมากไหมลูก ฮะ สนุก